สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผม ก็ห่างหายกันไปนานนะกับการ สุ่ม แรงจริงๆ ก็ห่างหายกันไปนานแล้วครับกับการสุ่มหมุนไข่ระดับสูงนะฮะ วันนี้ก็จะมาหมุน สักหนึ่งรอบแล้วกันเนาะ เพราะว่า รถมันแรงจริงๆนะ วิ่งผ่านไปผ่านมาเนี่ย ก็ สุ่มเลย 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 สุ่มเลยดีเปล่า ช่วงนี้ก็ไม่ได้ลงคลิปเลยนะ เพราะว่าคอมเจ๊งนะ คอมมีปัญหามากมากๆเลย เปิดไม่ติด ทำให้ไม่สามารถลงคลิปได้ก็ มาแก้ขัดคลิปพิเศษด้วยการสุ่มไข่อะสุ่มแม่งเลย ขอแค่ชิปอะเอาชิปดีๆอะ เนาะ ตำนานไม่สนใจ เอาชิป เอาชิป ชิปมาแล้วหนึ่งเมตาคอร์ดอุ้ยแสงทองมาเลย แหมเจ๊งไม่เจ๊ง ดูกันเอา โอ้โห มาอีกแล้วครับ โอ้โห 3ตัว แสงทองมา โอ้ กิงก้าครับ ไม่ใช่ตัวที่ต้องการสักตัว แต่ก็ได้ชิปมา 5 อัน ซึ่งนับว่าไม่ใช่ pokemon ในตำนานก็ ไม่โอเคเท่าไหร่นะฮะ <laughs> โอเคครับ ก็ มาสั้นๆง่ายๆ สรุปเจ๊งไม่มีอะไรมากนะฮะ ก็ใครที่รอคลิปเกม PoKe SaGa อยู่ก็รอนิดนึงฮะ พานี้พาพิเศษมาเปิดให้ดูกันเล็กน้อยๆนะครับผม ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปเท่านี้ครับ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม มีอะไรก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปเลย บ๊ายบาย วันนี้ลาก่อน จุ๊บๆ สั้นง่ายๆ เจ๊ง